สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายธาริต สีหามาตร รหัสนักศึกษา 67200123 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพร ค่ายเขตอุดมศักดิ์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล รหัสวิชา 11126260 Computer Aided Mechanical Drawing Design วันนี้ผมจะมาใช้เครื่องมือ SketchUp ในหัวข้อของ Arc Tool ครับ อันดับแรกเปิด SolidWorks มากด New SolidWorks Document กด Part จากนั้นกดโอเค จากนั้นใช้คำสั่ง Line เลือกหน้า Front Plane Right Plane Top Plane ก็ได้ ผมจะเลือกเป็น Front Plane นะครับ จากนั้นกด ผมขอใช้ Center Line จากนั้นกดที่ Front Plane นะครับ จุดเริ่มต้น แล้วก็ลากไป ลากให้หนึ่งจุด แล้วก็อยู่สุดท้ายจุด จากนั้นเรากด ESC เพื่อออกจากคำสั่ง หลังจากนั้นนะครับ เราจะให้เส้นนี้ครับ เส้นนี้ขนานกัน เรากด Ctrl ค้างไว้นะครับ หลังจากนั้นกดเส้นนี้ แล้วก็รอให้มันขึ้นมา แล้วเราก็กด จากนั้นมันจะมีคำสั่งตรง add relation นะครับ เรากดคำสั่ง horizontal นะครับ จากนั้นเรากำหนดระยะ กดใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับ เราจะกำหนดเส้นนี้กับเส้นนี้ก่อน องศานะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ องศาของมันคือ 50 นะครับ ยูนิต โอเค รัศมีความยาวของนี้นะครับคือ 100 โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราใช้คำสั่ง tangent นะครับ เรากดเข้ามาในคำสั่งตัวนี้นะครับ จากนั้นเราเลือกคำสั่ง tangent นะครับ เราดูจุดเริ่มต้นของนะครับ tangent เราดูจุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้ โอเค นี่คือเสร็จแล้วนะครับคำสั่ง tangent ต่อไปใช้คำสั่ง center point arc นะครับ center point arc เราต้องกดจุดเริ่มต้นกึ่งกลาง แล้วก็จุดที่เราจะวน โอเคครับ นี่คือ Center Point Arc นะครับ ต่อไปนะครับเราใช้ 3 Three Point Arc นะครับ เรากดเลือกคำสั่ง Three Point Arc จากนั้นเรากดจุด 2 จุดตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลือกดึงไปตามที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเราใช้คำสั่ง Smart นะครับ Dimension เรากดจุด แล้วก็ใส่รัศมีนะครับ คือ 70 กด Enter นะครับ ก็จะได้ออกมาแล้ว โอเคครับ สำหรับ HW01_06 ก็ขอจบลงเป็นเท่านี้ ขอบคุณครับ